20 คำสอนหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม 1. ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มา เราไม่หวงกัน เราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆ 2. หัวเราะเมื่ออยากหัวเราะ ร้องไห้เมื่ออยากร้องไห้ และต้องหัวเราะให้ได้หลังร้องไห้ทุกครั้ง 3. ความดีเป็นศัตรูของชีวิต ความดีต้องมีอุปสรรค เขามาร้าย อย่าร้ายตอบ เขาไม่ดีมา จงใช้ความดีเข้าไปแก้ไข คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหล เอาความจริงใจไปสนทนา 4. อย่าข้ามคนล้ม อย่าข่มคนรู้ อย่าขู่คนกล้า อย่าท้าคนพาล อย่ารานคนร้าย อย่าขายคนรัก อย่ากักคนรีบ อย่าบีบคนบอบ อย่าชอบคนชั่ว อย่ายั่วคนดี อย่าตีคนตาย 5. อย่าเอากิเลสของคนอื่นมาใส่ตัว 6. รู้ความชั่วของคนอื่นแล้วมาใส่สมอง วุ่นวายตัวเองเปล่าๆ 7. สร้างบุญใช้สติไม่ต้องใช้สตังค์ พวกเราหาแต่สตังค์ไม่หาสติกันเลย 8. คนบ้าอย่าถือ คนดื้ออย่าสอน คนจรอย่าคบ คนประจบอย่ารัก คนทักอย่านิ่ง คนจริงอย่าหน่าย คนอายอย่าล้อ คนมาง้อขอโทษอย่าไปโกรธเคืองเขา 9. ในการพูดแต่ละครั้งไม่ควรทำให้ผู้อื่นเสียใจ เสียหน้า เสียหาย เสียความรู้สึก 10. นอนนานงานน้อย กินบ่อยเงินหมด มีเงินหน้าสด หมดเงินหน้าแห้งแล้งน้ำใจ 11. ขณะตั้งครรภ์ต้องสวดมนต์ภาวนา ทำบุญตักบาตร ลูกที่เกิดมาจิตใจจะสะอาด นักปราชญ์มาเกิด ถ้าจิตใจสกปรก สัตว์นรกก็จะมาเกิด ไม่มีบุญวาสนาแต่ประการใด 12. ใครตั้งใจทำดี อย่าไปกังวลเรื่องปากคน เพราะต่อให้เราดีขนาดไหน หากไม่ถูกกิเลสเขา เขาก็ไม่ชอบ ไม่เข้าใจเขาก็ตำหนิ ดังนั้น ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เขาว่าเรา แต่อยู่ที่เราเองทั้งหมด เรารู้เราเองก็เพียงพอแล้ว 13 คนเราจะอวดใคร ต้องเอาความดีของตนเข้าไปอวด ไม่ใช่เอาความชั่วไปอวดเขา มีความดีให้เขาเห็น ให้เขาได้เป็นพยานหลักฐานบ้างจะดีกว่า 14 ความอดทนเป็นสมบัติของนักสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถเป็นของนักประกอบกิจ ความสามารถทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้ดี 15 คนไม่มีความสุข ไม่ใช่คนมีมากที่สุด แต่เป็นคนที่ต้องการน้อยที่สุด ยิ่งมีความต้องการน้อยลง สิ่งของที่มีอยู่ก็จะดูเหมือนมีมากขึ้น 16 คนเราจะทำอะไรได้ก็ช่วงมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อตายแล้วไม่สามารถจะทำความดี หรือความชั่วได้เลย ฉะนั้นในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ควรที่จะทำความดี ใช้ชีวิตให้เป็นสาระ จะต้องต่อสู้กับความไม่ดีงามทั้งหลาย ที่มีอยู่รอบตัวเรา 17 คนโบราณท่านมีคติดี เวลาไปไหนมาไหนต้อง 1. นิ่งได้ 2. ทนได้ 3. รอได้ 4. ช้าได้ 18 จงอย่าหวั่นไหว จงทำใจให้ได้เมื่อมีทุกข์ คนที่ทำใจได้เพราะมีสติ ควบคุมใจได้ ถ้าผู้ใดเจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน จิตมั่นคง ต้องช่วยตัวเองได้ ทำใจได้จะไม่เสียใจ ไม่น้อยใจต่อบุคคลใด คนทำใจได้นั้นแหละ จะได้รับผลดี มีสติเป็นอาวุธของตนตลอดไป 19 วันไหนโยมถูกด่ามาก วันนั้นเป็นมงคล วันไหนโยมถูกป้อยอเขาจะล้วงไส้เราโดยไม่รู้ตัว หลงเชื่อเราจะประมาทจะเสียท่าเสียทีต่อมารร้าย และที่เขามาป้อยอกับเรา ระวังให้ดี เขาไม่ได้รักเราจริง 20 จงพอใจในชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่น เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม 20 ข้อที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ให้มีคุณค่ายิ่งขึ้น อย่าลืมนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ